เอาล่ะผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาพรีวิว iPhone เจ็ด Plus นั่นเองนะผมนะซึ่งเครื่องนี้นะครับจะเป็นสี Rose Gold นั่นเองนะครับนะ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นเคสใส่ลายคริสต์มาสนั่นเองนะครับเครื่องนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะหน้าตาดีไซน์ก็ประมาณนี้นะ iPhone เจ็ด Plus เนาะเออเมื่อในปี สองพันสิบหก นะครับตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนาะก็สำหรับการใช้งานโดยทั่วไปนะผมก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นอะไรหนักขนาดนั้นนะผมว่าก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าออกกลางแจ้งนะครับซึ่งช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับก็คือช่วงหน้าร้อนนะครับพอหน้าร้อนปุ๊บเนี่ยโอ้โหคือแค่ออกจากข้างนอกเนี่ยครับแล้วก็เจอแดดประเทศไทยเข้าไปนะครับนะเครื่องก็อาจจะค้างกันเลยทีเดียว <laughs> คือเอาง่ายๆมันหน่วงนะครับถ้าตอนนี้นะแบบเล่นเล่นใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเล่นแบบเครื่องไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรนะครับก็ประมาณนี้ความลื่นนะครับประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองกับแอปพลิเคชันแรกนะครับก็เป็น YouTube Studio นะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ YouTube Studio นะครับประมาณนี้เลยครับความลื่นก็มันยังลื่นอยู่นะเออจะว่าไปนะครับยังลื่นอยู่เนาะส่วนแอป YouTube นะครับ YouTube YouTube ก็ยังลื่นอยู่นะฮะนี่ฮะเออ YouTube ก็ยังลื่นนะโอเคชึบชึบชึบประมาณนี้นะครับอ่า Facebook โอเคมา Facebook กันบ้างนะ Facebook ก็ยังลื่นอยู่นะครับเออแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับคือถ้าอากาศร้อนนะครับก็คือไม่ไหวเลยนะครับนะเครื่องไม่ไหวแล้วนะครับซึ่งที่ผมเคยเจอนะครับก็คือเปิดทั้ง Meeting ไปด้วยนะครับ Google Meeting นะครับกับตัว Grab นะครับเปิดพร้อมกันสองแอปนะครับแล้วผลปรากฏว่าเครื่องมันไม่ไหวอะเครื่องมันค้างเลยทีเดียวนะนะอันนี้บวกกับความร้อนด้วยนะครับนะเออคือตอนนั้นอยู่ข้างนอกนะฮะแล้วเครื่องมันร้อนมากนะครับตอนนั้นเออแล้วเปิดทั้ง Meeting ทั้ง Grab พร้อมกันนะโอ้โหบอกเลยว่ากดแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วเรื่องแสงจอ drop นี่แบบ drop แบบสุดๆแล้วว่าของ iPhone นะครับเออ <laughs> ซึ่งเครื่องนี้นะความจุอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับถ้าถามว่าใช้พอไหมนะครับก็ลองดูนี่แล้วกันนะครับ <laughs> ใช้ไปสองร้อยสามกิกนะครับก็เหลืออีกประมาณไม่เกินห้าสิบกิกหรอกนะครับเออประมาณห้าสิบกิกนะครับประมาณนั้นนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าไฟมันสะท้อนนะครับเออเพราะว่าผมเอาไฟไว้ตรงกลางนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปเราลองเอาไฟไว้ด้านข้างดูนะครับอันนี้ลองดูนะครับลองดู <laughs> คือผมก็จัดไฟใหม่ด้วยแหละนะครับตอนนี้นะครับเป็นการทดลองอยู่นะครับว่าจะจัดยังไงให้มันดูดีที่สุดนะครับซึ่งกล้องที่ผมถ่ายนะตอนนี้นะครับก็เป็นตัวน้องมินินะครับสิบสามมินินั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสีสันนี่คือแบบเออแม่งเอาจริงแม่งโหดจริงนะคือ iPhone งานวิดีโอเมื่อก่อนมันดีใช่ครับมันดีครับเมื่อก่อนมันดีแล้วนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่แม่งดีกว่านะครับ ถึงอาจจะแบบว่าถ้าแบบฟีเจอร์ต่างๆ อาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็มีให้นะครับ เออ มันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะ แต่มีให้เลนส์ ultra wide นะครับ cinematic แล้วก็ตัว เอช ดี อาร์ นะครับ แต่ เอช ดี อาร์ นี้ไม่ได้ใช้เลย ProRes นี่ถ้ารุ่น Pro นี่ก็ไม่น่าจะได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่น่าจะได้ใช้เลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ โอเค เข็มทิศนะครับ มันก็เครื่องนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูหน่วยความจำนะครับ ที่ระบบกินไปนั่นเองนะครับนะ อยู่ที่ โอ้โห โอ เอส นะครับ iOS ก็กินไปแล้ว แปดจุดหนึ่งแปด กิกนะครับ เดี๋ยวรอข้อมูลระบบก่อนนะครับ ไม่รู้มันจะนานอะไรขนาดนี้ น่าจะเยอะน่าดูอะเอาเป็นว่านะครับ มันโหลดไม่ได้สักทีนะครับนะ แต่กดเข้าไปมันลบหนึ่งไบต์ <laughs> งงเลย น่าจะยังไม่โหลดนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวรอรอมันโหลดแหละมั้ง ผมก็ไม่รู้อะนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ถ้าแนวนอนเนี่ย คือเอาจริงนะมันเป็นรุ่นท้ายๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ iPhone เนาะที่สามารถแนวนอนอย่างนี้ได้นะครับ ส่วน iOS สิบห้า สิบหก นะครับ ก็ลบ widget ออกนะครับ เอออ่ะเรามาดูเรื่องกล้องคร่าวๆกันดีกว่าเนาะ เรื่องกล้องคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คือจอสีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เครื่องนี้ก็คร่าวๆอ่ะนะ <laughs> มีโหมดต่างๆนะครับ มีโหมด เอช ดี อาร์ เปิดแฟลช Live Photo นะครับ จับเวลาแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็มีโหมดจัตุรัสนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ๆเขาเอาโหมดจัตุรัสนี้ไว้ที่โหมดภาพเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เป็นโหมดอัตราส่วนนั่นแหละนะครับ ไปปรับเอากันได้นะครับ โอเค งานวิดีโอนะครับ ก็ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับ สูงสุดก็คือ สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการพรีวิว iPhone เจ็ด Plus นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก สี Rose Gold นั่นเองนะผม โอเคฮะ บ๊ายบาย